ยกที่สอง แรมบ๊อง ส.เถระพัฒน์ เพชรภูผาเอกปู่ยีน แรมบ๊องสั้นกว่าครับ แรมบ๊องเกงแดงเพชรภูผานี่เกงส้มดำ เพชรภูผาก็เตะขวาเข้าคอครับแรมบ๊องออกอาการไม่ดีครับยกสองยังอยู่ได้ไหมแรมบ๊อง แรมบ๊องอยู่ได้ไหม โอ้เตะคอครับแต่ยังอยู่ได้ครับโงนเงนครับ ตีโต้ครับตีโต้ โอ้ โดนไปแล้วอาการโงนเงนแล้วฟื้นแล้วครับอ้าวต่อยสวนมา เพชรต่อยพยายามหักศอกโต้ศอกเข่า เพชรภูผาก็ศอกเขินแรมบ๊องต่อยซ้ายต่อยเข่าซ้ายแรมบ๊อง โอ้ยแรมบ๊องก็ลุยเลยครับโดนอาการ ฟื้นมาแล้วลุยครับ ยกที่สอง มาดุครับต้นยกสอง ครับ เพชรภูผาขึ้นเข่าไปสองสามดอก อ้อมเข้าไปตีเข่าอีกแรมบ๊องต่อย เพชรภูผาขึ้นเข่าแรมบ๊องสวนหมัดเพชรภูผาเข่า เพชรภูผาเตะทั้งเข่ากึ่งแข้งกึ่งเข่าเข่า เข่าก็หมัดเอ้า ยกสองมาเดือดหน่อย โอ้แฟนชอบใจกันใหญ่ครับ เพชรภูผาเดินเข้าไปตี ต่อย แรมบ๊องก็สวน สวนมาครับ แต่อีก ต่อยครับสวนครับ เพชรภูผานี่เดินหมดเลยครับ แรมบ๊องนี่ก็ต่อยซ้ายสวนมา ปกติแรมบ๊องก็ไม่ค่อยได้ถอยนะครับ แต่แม่โดนอาการวันนี้ต้องถอย เพชรภูผาไม่ยอม เพชรภูผาเดินเข้าไปเตะ เตะซ้ายเตะขวา มีศอก โอ้ย แรมบ๊องนี่ยิงหมัดหนึ่งสองโต้ เพชรภูผาเตะซ้ายเบิ้ล เพชรภูผา แรมบ๊องต่อยหนึ่งสองเพชรภูผาสวนแรมบ๊องก็ต่อยเพชรภูผามาต่อย โอ้ หมดปลายยกที่สองครับแม่ยกนี้ต่อยกันแฟนมวยก็เฮกัน สนั่นเลยครับ เพชรภูผาหักศอกว่าแรมบ๊องเข้าเพชรภูผาก็ต่างต่างศอกแฟนชอบใจครับแลกหมัดอย่างนี้